สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 กันค่ะ Justice นะคะ 6 เหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ 4 ไม้เท้า 7 ถ้วยนะคะ Temperance นะคะ The Strength นะคะ The Death The Empress นะคะ 3 เหรียญ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้แม่หมอมองว่า คุณเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีความ อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าต้องมีการทำเอกสารต้องมีเซ็นสัญญา ทำนิติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วยิ่งเป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องเซ็นสัญญาหรือว่าต้องทำเซ็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยแม่หมออยากให้คุณเนี่ยพยายามตรวจสอบดูให้ดีๆดูทุกอย่างให้มันแน่ใจว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ทางด้านการเงินเนี่ยชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าการเงินของคุณเนี่ย ท่านไหนเนี่ยที่กำลังติดขัดขัดสนเนี่ยต้องการแบบ หมุนเงิน อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเนี่ย หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณในตอนที่คุณเนี่ยกำลังลำบากอยู่อ่ะ คุณเนี่ยอาจจะได้คนเนี่ยคอยอุปถัมภ์อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณหรือคนรู้จักเก่าๆมิตรเก่าๆเนี่ยยังคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะแม่หมอมองว่าสำหรับใครที่กำลังติดขัดทางด้านการเงินเนี่ย ยังมีเข้ามาให้ได้หมุนให้มาได้ใช้จ่ายอยู่นะคะในเดือนนี้ สภาพแวดล้อมทั่วไปเนี่ยรอบตัวคุณน่ะ เร็วๆนี้บางท่านเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยที่ทำงานของคุณหรือว่าคุณอาจจะต้องได้ย้ายแผนกนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้ เปลี่ยนแผนกหรือว่าเปลี่ยนบริษัทใหม่นะคะ หรือบางคนเนี่ยที่คุณวางแผนอยากจะออกไป ทำงานในที่ใหม่ๆหรือว่าอยากจะไปทำสิ่งใหม่ๆไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอ่ะ แม่หมอมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ ต้องรอลุ้นกันว่า จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนแต่แม่หมอมองว่าโดยรวมแล้วอ่ะอาจจะเป็นในทิศทางบวกนะคะอาจจะเป็นในสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังรอคอยหรือว่าคาดการณ์อยู่อ่ะ อาจจะได้รับในสิ่งตรงนั้นได้นะคะ ในเดือนนี้บางท่านน่ะคุณนะรู้สึกเหนื่อยกับภาระทางบ้านนะ เหมือน เวลาคุณเนี่ยกำลังคิดที่จะอยากสร้างความมั่นคงหรือว่าอยากจะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยากจะทำอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย แม่หมอมองว่า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นหนี้ก่อนนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะอยากต่อเติมบ้านหรือว่าอยากจะซื้อรถเพื่อแบบ ออกรถมาเพื่อแบบทำมาหากินอะไรประมาณนี้แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วอะ ก็ยังสามารถทำได้นะสำหรับบางคนนะคือเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าคุณอยากจะมั่นคงขึ้นอะคุณก็ต้องยอมเป็นหนี้เหมือนต้องยอมเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยที่กำลังเครียดๆว่าแบบจะผ่อนรถผ่อนบ้าน ภาระต่างๆเนี่ยจะรับไหวไหมเนี่ยทางบ้านแม่หมอมองว่า คุณเนี่ยจะสามารถผ่านไปได้นะคะในเดือนนี้ ตัวคุณเองอะก็ยังเป็นคนเก่งเป็นคนที่วางแผนคือจริงๆแล้วก็ยังวางแผนรัดกุมอะไม่ใช่ว่าแบบ นึกจะทำอะไรก็ทำประมาณนั้นอะ ในอนาคตเนี้ยแม่หมอไม่อยากให้คุณเนี่ยคิดมากนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ย การงานความสำเร็จต่างๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ตามที่คุณเนี่ย แบบวางแผนเอาไว้อะมันเลยทำให้คุณเนี่ยมีความวิตกกังวลหรือบางท่านเนี่ย เป็นช่วงที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยเจ้าที่ค่อนข้างแรงนะ สำหรับบางคนเนี่ยไหว้เจ้าที่สักหน่อยก็ดีนะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะคะ ความรักนะคะความรักสำหรับคนโสดเนี่ยแม่หมอมองว่าถ้าใครเนี่ยคิดที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี่ย ในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ คือมันอาจจะยังเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีภาระเยอะตัวคุณเองก็แบบเหนื่อยกับงานเหนื่อยกายเหนื่อยใจแล้วยังต้องแบบเหมือนมาเหนื่อยกับความรักอีกอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่โฟกัสในตรงนั้นนะคะหรือบางท่านเนี่ยถ้าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์มีแฟนเนี่ยแม่หมอมองว่าให้คุณเนี่ยลดทิฐิลงมาสักหน่อยก็จะดีนะคะ คือเหมือนแบบหรือว่าลดสเปคประมาณนั้นน่ะ คุณนะตั้งไว้ค่อนข้างสูง หรือบางท่านเนี่ยคุณอาจจะอยากได้แฟนที่แบบมีความเชื่อฟังคุณอะเป็นแฟนที่อยู่ในโอวาท แต่ถ้าเป็นคนที่เข้ามาแล้วดูแบบไม่อยู่ในโอวาทคุณเนี่ย คุณก็แบบไม่สนใจเลยนะคะ โดยรวมแล้วยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความรักของคนโสดนะคะ ความรักของคนมีคู่เนี่ย แม่หมอมองว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยยังอยู่กันได้แบบเป็นเพื่อนกันนะคะ คือเหมือนบางครั้งอาจจะมีปากเสียงกันบ้างด้วยความแบบ ทิฐิลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกัน บางท่านเนี่ย แรกๆอะคบกันอะคุณอาจจะตั้งความหวังกับแฟนของคุณเอาไว้สูงว่าแบบเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้พอคบกันไปสักระยะหนึ่งอะเขาไม่เป็นแบบที่ใจคุณคิดอะคุณก็เลยแอบจะมีความผิดหวังเสียใจหน่อยๆ แต่แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วคุณกับคู่ของคุณนะถ้าแบบไปได้เรื่อยๆพยายามแบบประนีประนอมเวลามีปัญหาปากเสียงกันอะพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุและผลจะดีกว่านี้นะคะไม่ใช่แบบใช้แต่อารมณ์แล้วก็อยากจะเอาชนะความเอาชนะเนี้ยแหละจะทำให้คุณกับคู่ของคุณน่ะ แตกหักกันได้นะคะ ทางด้านสุขภาพเนี่ย สุขภาพของชาวราศีสิงห์แม่หมออยากให้คุณเนี่ยระวัง ทางด้านอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่คิดที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ย พยายามเช็ครถของคุณให้ดีๆนะคะ ว่าแบบมีอะไรติดขัดเสียหายหรือเปล่าว่าแบบเดินทางไกลได้ไหมประมาณนี้มันจะได้แบบ ไม่เป็นปัญหาระหว่างทางนะคะส่วนโดยรวมแล้วเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาปวดเข่าปวดขาเนี่ย ก็ยังเป็นโรคที่คุณเนี่ยแบบเหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรมอะ ยังรักษาไม่ค่อยหายนะคะ แล้วก็ให้ระวังพวกระบบน้ำในร่างกายเวลาจะกินจะดื่มอะไรเนี่ยระวังให้ดีนะคะว่ามันสะอาดปลอดภัยดีไหมอาจจะมีเกี่ยวกับโรคท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ การงานแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะบางท่านเนี่ยแผนที่คุณวางไว้อะ ใครที่แบบเหมือนไปดีลงานเอาไว้ไปคุยไปติดต่อเอาไว้คุณอาจจะแบบวางแผนว่าจะได้เงินได้งานเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนเนี่ย ไม่อยากให้คุณเนี่ยพยายามไปแบบโฟกัสไปซีเรียสจนเกินไปนะจริงๆแล้วคุณนะเป็นคนเก่งการงานที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ งานอาจจะจู้จี้จุกจิกสักหน่อยนะคะในระยะเนี้ยแต่ว่าคุณเองอะผ่านไปได้แน่นอนแม่หมอมองว่าสำหรับใครเนี่ยที่แบบเหมือนเล็งโปรเจกต์อันเนี้ยไว้อะอาจจะไม่เป็นไปตามแผนแต่คุณอาจจะได้โปรเจกต์อื่นที่มันดีกว่าเดิมที่มันปังกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะคะ มาดูไพ่สรุปของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้กันนะคะ 7ไม้เท้านะคะ 2 ดาบ The Hermit 1 เหรียญนะคะ The Hierophant นะคะ King ถือถ้วยนะคะ 7ไม้เท้าเนี่ย อาจจะเป็นช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีคู่แข่งนะคะ เวลาทำอะไรเนี่ย คุณเนี่ยเหมือนต้องทุ่มเทพยายามอดทนอะ เวลาจะทำอะไรคุณต้องแบบจริงจังตั้งใจไปเลยอะ แต่เวลาที่คุณเนี่ยผิดหวังเสียใจแล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบเฟลอยากจะแบบปลีกวิเวกไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร รู้สึกแบบเหนื่อยใจแม่หมอมองว่าจริงๆแล้วอะหลายๆครั้งที่คุณแบบทะเลาะกับตัวเองอะ ทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนของคุณแต่ว่าแน่นอนว่าแบบเราผิดหวัง เพื่อแบบอาจจะไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นไปได้นะคะจริงๆแล้วรอบๆตัวคุณเนี่ย ใครเนี่ยที่แบบ เหมือนมัวแต่ผิดหวังเสียใจแม่หมออยากให้คุณเนี่ยออกมาจาก ความคิดตรงนั้นนะคะแล้วก็มามองสิ่งรอบตัวสมัยเนี่ยมันกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยท่านเห็น ใครที่ทำบุญต่างๆเนี่ยท่านเนี่ยกำลังจะประทานสิ่งดีๆมาให้กับคุณแล้ว ขอให้คุณเนี่ยอดทนต่อไปอีกหน่อยนะคะสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่อ่ะแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยผ่านปัญหาไปได้นะคะแล้วก็ ไม่มีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นความสามารถของคุณได้ คุณต้องผ่านไปได้แน่นอนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะ ประทานสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วรออีกหน่อยนะคะสำหรับเดือนนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ